ถ้าหากพูดถึงสกูตเตอร์ที่มีกระแสในช่วงเวลานี้ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ครับว่า Zontes สามหกแปด จี ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่หลายๆคนพูดถึงมากที่สุด และในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมาก็ต้องบอกตรงๆครับว่า Zontes มาแรงจริงๆ กับยอดจองอันดับหนึ่งของกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์หลากหลายแบรนด์ที่นำมาเปิดตัวกันในงาน คือถ้าใครได้ไปเดินในงานนะครับจะเห็นได้เลยว่าบูธ Zontes นั้นเป็นหนึ่งในบูธที่หลายๆคนให้ความสนใจกันมาก เรียกได้ว่าเดินเข้าออกกันแบบไม่ขาดสาย นั่นก็เพราะว่าการเปิดตัวของ Zontes สามหกแปด จี คันนี้เนี่ยแหละครับที่เหล่า biker สายขนขิงนั้นก็รอลุ้นอยากให้เปิดตัวในงาน และตามคาดเลยทาง Zontes เปิดตัว สามหกแปด จี ในงานนี้ ด้วยราคาพิเศษช่วงเปิดตัว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท จากเดิมคือ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และยังมีของแถมมากมายสำหรับผู้ที่จองในงาน เอาเป็นว่าคุ้มทั้งขึ้นทั้งล่องเลยทีเดียว โดยตรงนี้ผมคิดว่ามีหลายๆคนที่สงสัยแน่นอนครับว่าทำไม Zontes สามหกแปด จี ถึงได้รับความสนใจจากเหล่า biker ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสายแอดเวนเจอร์สาย touring หรือว่าสายสปอร์ตสายอื่นๆเนี่ยเขาก็มาเดินดูครับ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันแบบชิวๆดีกว่า ซึ่งแน่นอนที่บอกว่าชิวๆเนี่ยเพราะหลายท่านก็น่าจะได้ดูรีวิวเต็มๆมาบ้างแล้วนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยก็มีส่งให้นักรีวิวทั้งหลายไปแล้วนะครับ ตัวผมเองที่ได้ดูมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ ก็เลยเอามาพูดคุยกันในคลิปนี้ดีกว่า โดยเครื่องยนต์ของ Zontes สามหกแปด จี คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยหกสิบแปด ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ วาล์วนะครับมาพร้อมกับวัสดุคุณภาพนะครับเป็นลูกสูบฟอร์ดจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดสัญชาติเยอรมันจากแบรนด์ Bosch ที่ควบคุมการจ่ายน้ำมันได้แบบแม่นยำสามารถทำงานคู่กับโหมดของตัวรถไม่ว่าจะเป็น Eco หรือโหมดสปอร์ตได้อย่างดีและที่น่าตกใจสุดๆก็คือเรื่องของพละกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับสามารถทำแรงม้าสูงสุดได้ถึง สามสิบแปดจุดสองสาม แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและให้พละกำลังแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ นิวตันเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที เรียกได้ว่าเผื่อไว้ใช้งานแบบเหลือๆ เดินทางไกลแบบชิลๆ และที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับสำหรับ สามหกแปด จี คันนี้ก็คือเรื่องของวงล้อที่เป็นซี่ลวดนั่นเองครับและเป็นแบบ tubeless ที่ไม่มียางในด้วยนะโดยล้อหน้านะครับจะมากับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบสี่ นิ้ว ให้อารมณ์แอดเวนเจอร์แบบสุดๆ และยังติดตั้ง crash bar และไฟสปอตไลท์มาให้จากโรงงาน เรียกว่าคุณไม่ต้องเปลืองตังไปติดเพิ่มเลยครับแถมฟังก์ชันของตัวไฟนั้นก็มากมายก่ายกองอยู่นะครับ สามารถปรับไฟเป็นสีขาวหรือสีเหลืองหรือไฟกระพริบได้ครับ และที่สำคัญก็คือตัวไฟสปอตไลท์นั้นสามารถปิดเปิดได้ที่สวิตช์ตรงประกับเลย และสิ่งที่เขาว้าวกันมากๆนะครับ ในตอนที่ผมไปดูรถเองก็ตามนะ ใครที่เข้ามาดู Zontes สามหกแปด จี คันนี้ก็จะต้องแวะมาดูที่หน้าจอแสดงผลของตัวรถครับ ซึ่งเขาให้มาเป็นแบบ ที เอฟ ที Digital ขนาด แปด นิ้ว อารมณ์แบบแท็บเล็ตเลยนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็ถือว่าสูงใช้ได้ ให้ความคมชัดสีสันสวยงามครับ บอกข้อมูลครบถ้วน เรียกได้ว่าอยากจะดูอะไรมีให้ดูหมดเลยนะครับ แถมยังปรับรูปแบบการแสดงผลของหน้าจอได้ถึง สี่ แบบ อยากได้อารมณ์ไหนก็สามารถปรับได้แบบชิลๆ ยังไม่พอนะครับ ตัวหน้าจอก็มีเซ็นเซอร์วัดแสงที่สามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้แบบอัตโนมัติ เรียกว่าฟังก์ชันเทพๆแบบนี้เนี่ยก็ไม่แปลกนะครับที่หลายๆคนจะสนใจกัน ส่วนในเรื่องของระบบไฟส่องสว่างนะครับ ก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะ เป็น Full แอล อี ดี รอบคันเลย ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ สี่ ดวง ให้ความสว่างแบบเบิ่มๆคือลือ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่กลางวันหรือกลางคืน ก็ไม่มีปัญหา ในเรื่องของความปลอดภัย เขาก็ใส่ใจมาเป็นอย่างดีครับ ให้ระบบเบรกมาเป็น เอ บี เอส แบบ Dual Channel ที่มีมาให้ทั้งหน้าและหลัง ใช้ได้ตามสะดวกสบาย ปั๊มเบรกหน้าให้มาแบบ Radial Mount จากแบรนด์เจจวน แบรนด์สัญชาติสเปนที่ปัจจุบันหลายๆท่านก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และความพิเศษก็คือการปิด เอ บี เอส ได้สำหรับล้อหลัง ตรงนี้เนี่ยเผื่อใครที่อยากได้ความดิบเถื่อนในการขับขี่มากขึ้นนั่นเอง ถือว่าทำเอาใจสายลุยใช้ได้เลยนะ ส่วนเบรกมือเองก็มีมาให้นะสำหรับคนที่ต้องการจอดรถชั่วคราวบนทางลาดและแบบไม่ได้อยากจะกำเบรกเอาไว้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็มีให้แล้วก็ยังมีระบบเตือนในการที่คุณไม่เอาเบรกมือออกอีกด้วยนะครับ คือแบบใส่ใจสุดๆนะครับ แล้วก็ระบบตรวจวัดลมยางนะครับ อันนี้ผมทึ่งตั้งแต่ Zontes สามห้าศูนย์ แล้วนะครับ คือมีมาให้ด้วยอ่ะ คืออันนี้น่าตกใจมากเลยนะ ผมเองเนี่ยก็เลยเข้าใจนะครับว่าทำไมหลายๆท่านถึงเรียกว่ารถขนขิงนะ ในเรื่องของระบบกันสะเทือนก็จัดหนักจัดเต็มมาให้เป็นโช้คหน้าหัวกลับแบบ Upside Down สามารถปรับ Compression และปรับ Rebound ได้ โช้คหลังเป็น Sub Tank สปริงคู่ สามารถปรับ Rebound และ Preload ได้ ถังน้ำมันจุถึง สิบเจ็ดจุดห้า ลิตร เรียกได้ว่าใหญ่เบิ่มๆ เหมาะสำหรับสายเดินทางไกล ฝาถังน้ำมันเป็นแบบ Airplane Tank ครับ ถ้าให้พูดแบบเอาเข้าใจก็คือเป็นฝาถังที่ติดกับตัวถังนะครับ ใช้งานเปิดปิดง่ายสะดวกสบายสุดๆ และพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ ความจุ ห้าสิบสอง ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบ Full Face ได้ถึง สอง ใบนะ และยังมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างสำหรับใต้เบาะอีกด้วย ส่วนของ ยู เอส บี Port นะครับ หรือว่าช่องชาร์จมือถือนะก็ต้องบอกเลยว่าให้มาเป็นแบบพอร์ตคู่ Type A และ Type C รวมกันเนี่ยจะมี สาม ตำแหน่งนะครับ คือตรงบริเวณหน้าจอแสดงผล แล้วก็ในช่องเก็บของด้านซ้าย และบริเวณใต้เบาะนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือสามารถชาร์จแบตได้ หก ช่องนั่นเองครับ ผมนี่ถึงกับยืนขึ้นเลยนะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าตกใจครับ ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรให้ขนาดนี้ ส่วนของกุญแจตัวรถนะครับให้มาเป็นแบบ Smart Key ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่า Smart Key ของ Zontes จะมากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นแบบ ไอ พี หกสิบเจ็ด ที่ทนต่อการจมน้ำลึกระดับไม่เกิน หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีได้ ดังนั้นกับการทนฝนทนแดดเนี่ยมันชิวๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกุญแจรถของ Zontes สามหกแปด จี คันนี้ และทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยอาทิเช่น ชิวหน้าที่สามารถปรับได้ ห้า ระดับแฮนด์และก้านเบรกที่สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ เรียกได้ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อให้เราปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันก็พอจะตอบได้ครับว่าทำไมหลายๆคนให้ความสนใจกับ Zontes สามหกแปด จี คันนี้ คือขนาดตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่สายนี้นะ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆถ้าหากคุณจะต้องเสียเงินซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งที่สามารถใช้งานได้แบบอเนกประสงค์จะไปไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการรวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆที่ใส่มาให้แบบมากมายก่ายกองและยังรวมกับเครื่องยนต์ที่ให้มาเกินเบอร์มากกับราคานี้ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่ามากครับสำหรับคนที่ต้องการสกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์สายเดินทางคนที่รักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจไม่ว่าจะออกทริปหรือเดินทางไปทำงานก็บอกได้เลยว่า สามหกแปด จี คันนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกเส้นทางจริงๆสรุปเลยก็คือกับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทที่เป็นราคาส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวเนี่ยต้องบอกครับว่ามันคุ้มค่ามากๆและแน่นอนที่คุ้มค่ากว่าก็คือคนที่จองในงานครับเขาได้กล้องบันทึกภาพหน้าหลังมูลค่า หกพัน บาทไปด้วยนะครับโดยตัวกล้องเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าสามารถเชื่อมต่อกับจอด้วยนะครับตัวผมเองเนี่ยไปยืนดูมายังงงเลยครับว่าเดี๋ยวนี้เขามีกันขนาดนี้แล้วเหรอก็นั่นแหละครับยินดีด้วยสำหรับคนที่จองในช่วงงานนะครับเพราะว่าได้ของแถมแล้วก็ได้ข้อเสนอที่มากกว่าชาวบ้านเขาอะนะครับก็นั่นแหละสำหรับท่านที่สนใจเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูกันได้นะครับส่วนของสีรถเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่สามสีนะครับจะเป็นสีดำสีเทาและสีน้ำตาลซึ่งทั้งสามสีนี้ก็คนละ character เลยเนาะก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับว่าชอบแบบไหนและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Zontes สามหกแปด จี คันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ